ให้ พระบรมสารีริกธาตุของเราเนี่ยมาประชุมรวมกันแล้วก็จำแลง เหมือนกับพระพุทธองค์นะ แล้วก็ แสดงยมกปาฏิหาริย์ นี่คืออธิษฐานห้าข้อ พระเจ้าโศกพอได้ยิน พระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระ วิสัชนาอย่างนั้นพระองค์ก็ ทรง เกิดปีติ ดีพระทัยนะ จากนั้นก็อาราธนาพระอรหันต์เถระเนี่ย
हाँ, वो ठीक ठाक, अपना बताइए।
กับ
हाँ, बनारस में
กษัตริย์เมืองต่างๆเนี่ย เดินทางไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์
महाराजा टेम्पो है।
เพื่อไปบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์และก็อธิษฐาน อธิษฐาน
कह रहे हैं कि महाराजा टेम्पो है वहाँ
เอากิ่งของพระ ศรีมหาโพธิ์ ก็ดังที่ได้กล่าว เนี่ย
दस सीट महाराजा है,
พระองค์ก็ไปประทักษิณ
नौ सीट और पीछे सोफा है
แล้วก็ ยืนประทับณที่ทักษิณตอนที่
और इसकी सीट करीब
พวกเราได้ไปยืนและอธิบายให้ได้ฟัง ตรงนั้นคร่าวๆคงจะได้ยินบ้างไม่ได้ยิน
तो मैं इसको सोच रहा हूँ मैं इसको सामने
บ้างนะ
या आगे का डेस्क
นั้นสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ ที่พระเจ้าโศกมหาราชมาอธิษฐานจิตเอากิ่งของต้นพระศรีมหาโพธิ์ จากต้นที่หนึ่งเนี่ยเอาไปปลูกณประเทศศรีลังกา
सब रहेगा पूरा रूम
แล้วชาว ลังกาเนี่ยเขา
गेट पर जो
ก็ตั้ง
गेट के साथ सारी चीजें आलिम।
ครอบครัวที่ดูแลต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยสืบเนื่องกัน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้
हाँ, नौ सीट है, पीछे सोफा है।
รู้สึกว่าจะประมาณสิบแปดครอบครัวนะ ดูแล
का मतलब
ต้นพระ ศรีมหาโพธิ์นี้อย่างดี
या जहाँ रहेगी वहाँ ऐसे
ปัจจุบันนี้
नहीं। अभी तो मान लीजिए मैं सेक्टर में
หน่อเนื้อ ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่หนึ่งแท้ๆถ้าเรา
बनारस में होता तो एक गली होती है आपकी
ต้องการจะกราบไหว้กันจริงๆต้องไปเมืองอนุราธปุระ
वैभव होटल के सामने जो काफी है ना, वहाँ India India Vaibhav
ณประเทศศรี ลังกา
जो कैंट की तरफ रास्ता जाता है
ไปนำเอา
उस उसके सामने।
ใบมหาโพธิ์นะ
तो मैं फिर आपको इन्फॉर्म करूँगा आपको।
ใบ ของต้นที่หนึ่งแท้ๆจากต้นนั้นยังมีอายุอยู่